สวัสดีวันหยุดค่ะ วันฝนตกนะคะ วันนี้ตอนเย็นแล้วหากับข้าวกินนะคะ วันนี้จะแกงปลาแขยงใส่หน่อไม้ดองนะคะ มีเพื่อนคนนึงขอมานะคะ นี่เลยเพื่อนคนนี้ขอมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงปลาแขยงใส่หน่อไม้ดองกันนะคะ วันนี้ไปเตรียมเครื่องกันเลยจ้า วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศฝนตกนะคะตกช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ตอนกลางวันคือร้อนมาก คิดไว้แล้วนะคะ ว่าฝนจะตกเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะปลามีอยู่แล้วนะคะ ซื้อเพื่อนๆไว้นะคะ จากที่ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูพริกดูหน่อไม้ดองมีครบทุกอย่างนะคะ ทุกคนยกเว้นหอมแดงนะคะ เดี๋ยวหอมแดงเราจะวิ่งออกไปซื้อสักแป๊บหนึ่งได้มาครบแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องแบบนี้เลยจ้าเครื่องเราเตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันเลยจ้าเครื่องที่เราจะตำก็คือพริกนะคะ หอมกระเทียมเราจะตำให้มันแหลกประมาณนึงนะคะ ทุกคนพอแหลกประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปผัดน้ำนะคะ ผัดน้ำเปล่านะคะ ไม่ใช่น้ำมันนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเขางวดๆแห้งๆหน่อยก็จะมีกลิ่นหอมของพริกกระเทียมแล้วก็หัวหอมเด่นๆขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เดี๋ยวเทน้ำล้างครกลงไปเลยจ้าปิดฝาไว้นะทุกคน พอน้ำเดือดปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ดองไปเลยจ้า พอใส่หน่อไม้ดองเสร็จเราก็จะปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งเปิดมาเราจะปรุงเครื่องนะคะก็จะมีรสดีผงนัวผงมหัศจรรย์น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ทุกคนแล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ให้มันออกแบบรสชาติของเราอะใครกินแบบไหนใช้รสชาติแบบนั้นเลยค่ะเดี๋ยวฟ้าก็จะออกเค็มๆนัวๆปลาร้านิดนึงนะทุกคน พอน้ำเดือดจะจัดปุ๊บเดี๋ยวเราเอาปลาลงไปใส่นะคะ ไม่คนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ ปิดฝาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยได้เวลาก็โรยใบหอมๆลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหอมมาก ชิมแล้วก็จะออกนัวๆมีรสเปรี้ยวของหน่อไม้นิดนึง